ต่อไปเป็นการเชื่อมต่อหน้าจอเข้ากับแอป ZWIFT หรือสนามวิ่งออนไลน์ หากผู้ใดมี Heart Rate Monitor ก็สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้นะครับ ขั้นแรกติดตั้งแอป ZWIFT ลงบนสมาร์ทโฟนของคุณ สำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน ให้สมัครลงทะเบียนกับแอปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากได้ user มาแล้วกดเข้าไปได้เลย แล้วหน้าจอจะแสดงขึ้นมา 3 ช่องแบบนี้สำหรับเชื่อมลู่วิ่ง เชื่อมสเต็ปการก้าว และ Heart Rate ให้ผู้ใช้งานกดที่นี่เพื่อค้นหาลู่วิ่ง ต่อไปกดเลือกลู่วิ่งของเราได้เลย หากเชื่อมต่อสำเร็จจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกพร้อมกับคำว่า connected ครับสำหรับผู้ใดที่ใช้ Heart Rate Monitor นำอุปกรณ์มาเชื่อมต่อได้เลยโดยการกดปุ่มนี้ จากนั้นแอป ZWIFT จะค้นหาตัววัดชีพจร กดเลือกตัววัดชีพจรของเราได้เลย จากนั้นกดโอเคที่หน้าจอหลัก เพื่อเข้าสู่การเลือกโหมดวิ่ง ให้เลือกโหมดวิ่งที่เราต้องการได้เลย แล้วกดปุ่ม Start Run ด้านในแอปจะมีหน้าตาแบบนี้น่าสนุกมากๆเลยครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถเชื่อมต่อลู่วิ่งกับแอป ZWIFT เพื่อวิ่งบนสนามออนไลน์กับเพื่อนๆได้แล้วครับ